นี่ครับ เบ็ด ที่บ่าวนิดเผ่าไทข่า ทำในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะครับว่า เราจะทำอย่างไรบ้าง นะครับ ก็ตามบ่าวนิดเผ่าไทข่ามานะครับ
สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่านะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านสกแมวคือเก่านะครับวันนี้ผมสิพา FC มาเหลาคันเบ็ดนะครับก็ฮอดย่ำไห้ย่ำนาแล้วนะครับ ไม้ไผ่ที่ผมจะเอามาทำคันเบ็ดนี่ก็คือเป็นไม้ไผ่ อันนี้บ้านเฮาเอิ้นไม้จังไผ่นะครับ แต่ว่า ในโลกของไม้ไผ่เขาเอิ้นไม้ไผ่เก้าดาวได้ นี่ คุณสมบัติของเขานี่แข็งแรงทนทานนะครับ ไม้ไผ่ลำนี้อายุประมาณ3 ปีนะครับ มีความแข็งแกร่งนะครับ เบิ่งสีมันสิสังเกตเห็นรู้ว่า มันสิแข็งแกร่งนะครับ ผมกะสิเฮ็ดคันเบ็ดคือว่าเผาข้าวนี่กะสิยาวในจักหน่อยนะครับเนาะเบ็ดกะสิยาวในจักหน่อย ผ้ากะเข่าดีนะครับเนาะ เมื่อไม่ก็ สิสาธิตการ ตีผ้าอยู่ครับนี่เอาทำนี่ซะก่อน เบิ่งครับเนื้อไม้ FC นะครับ เป็นไม้ไผ่ ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับเขาเรียกว่าไผ่เก้าดาว นะครับเนาะ เป็นหยัง เผ่าไทยคาคือ สิเฮ็ดยาวแท้นะครับเนาะ เขาสิเอาไปใส่ในห่วยได้ เขาบ่ใส่ปลา ในไห่หน้านะครับวันนี้เขาจะไปเฮ็ด อยู่ห่วย ครับหลังจากที่เขาพาไม้ได้แล้วนะครับ ก็ถามว่าจะเอาสำใดกระสมมาภาคควรล่ะครับ เขากับสีมาเหลา นะครับเหลา แบบนี้นะครับนี่ เดี๋ยวโอ้ย มันนั่นโทษนะครับ เขาจะมาทำการเหลา ให้มันผมที่บ่ได้เฮ็ด เบ็ด อันเบ็ดซื้อนะเบ็ดกงนะครับผมเฮ็ดว่าบ้านผมเฮ็ดเบ็ดกงหรือเบ็ดซื้อนะครับนี่ผมก็จะเฮ็ดเบ็ด เขาเรียกว่า กงก็ว่าได้ซื้อก็ว่าได้นะครับ คือ ปลายอ่อน นะครับปลายอ่อนๆจังหน่อย เพราะว่าเวลา มันถือปลาแล้ว มันก็สิได้แบบว่า ผมจะว่าอะไรนะครับมันนวดๆนะ มันดึงนวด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 
มันจะสิง
นะมันสิเป็นสปริงเนาะ มันก็สิเฮ็ดให้ปลาแบบว่า คล้ายๆว่าเฮาสู่กับปลาอยู่เรื่อยนะครับมันดึงอันนี้ก็อ่อนไปน้ำโอ้
มนุษย์
ยังบ่รุด ผ้ากับเข่าโพดเนาะครับเนาะ
ว่าแล้ว
มันอยากจึก
เป็นเลย
มันอยากจึกนะมันอยาก เอาไปหาเนื้อไหม้ จักหน่อยนะครับ อันนี้ก็ ผ้านะครับเอามาใส่มือ เวลาเขาเหลา ต้องใส่ขางนี่มั้งเลย นะครับนี่เวลาเขาเหลาอย่างทีบบาดมือนะครับเนาะ FC นี่ เขาก็ต้อง แบบนี้นะครับนะ เวลาเขาเหลามันก็สิบเข่ามืออัน สิวไม้ไผ่เก้าดาวนี่มันคมได้ นะครับ FC ก็ต้องให้ระวังนะครับเขาก็ ลบนะครับขี่มันเนี่ยเขาก็ยังบ่พาถิ่มนะครับ FC เขาที่เอาไป เขาสิใส่ในการล้นคันเบ็ดเขาอยู่ ทำให้เป็นยางจังล้นให้มันแข็งแกร่งขึ้นอีกนะครับ
หมดบ่กิน
มอดกับสีบกินมันบกินจะได้ครับไผ่เก้าดาวถามมาได้พอ3 ปีแล้วนะมอดให้รถนะครับ นะครับนะนี่ นะ เลี้ยวซ่าในจักหน่อยหัวมันยาวเลย เบ็ดนี่กันตั้งแต่ทีเอาไปใส่ในห่วยนะครับปลาใหญ่ไปใส่น้ำห่วยปลาใหญ่ครับก็ได้มานะดูดูเมียกินนะครับเนาะถามว่า จะซื้อมันก็ได้อยู่ครับเบ็ดแต่ผมก็เขาก็มีขายอยู่บางคนเขาก็มีขายอยู่นะครับร้อยหลังนี่ก็50 หลังต่อ100 3 บาทนะครับทุกคน บ่แพงปานใด ตรงนี้ก็ท่านสสเจกนะครับช่องเกษตรเพียงพอสสเจกเป็นมาเหลาซอยนะครับ เป็นช่องเกี่ยวกับเกษตรบ่ครับเกี่ยวกับเกษตรนะครับเนาะที่ท่านใดที่ว่าอยากมีความรู้เรื่องเกษตรนะครับเขาเฮ็ดหยังเขาเฮ็ดจังไดนะครับการปลูกทุเรียนการปลูกมะกะลีการปลูกข้าวใช้น้ำน้อยสสเจกเป็นเฮ็ดไว้ให้เบิ่งนะครับหลายคลิป ต่อไปก็ กดติดตามกด subscribe นะครับเนาะตามมารยาทของนักยูทูบเบอร์ หรือว่าสำหรับที่เข้าไปเบิ่งก็ที่เรามีสาระก็กด subscribe ให้ นะครับช่องสสเจกหรือว่าช่องบ่าวนิดนะครับก็สิเป็นก็สิขอขอบคุณ ไว้ณโอกาสนี้นะครับเนาะ นั่นก็คือเรื่อง YouTube นะครับแต่ว่าเขาก็มาเข้าในเรื่องของการเราคันเบ็ดนี่นะครับ ผม คันเบ็ดผมมันก็สิคล้ายๆลักษณะคล้ายๆว่าเขาเอื้นว่า ท่านี้ก็ค้างขอนะครับเนาะท่านี้ก็ค้างขอเพราะว่าท่านี้เขาก็ช่วยใช้แล้วนะครับอันนี้เขาจะใส่ผูกเบ็ดนะครับ นั่นก็สิเฮ็ดให้การแข็งแรงแข็งแรงขึ้นนี่ก็คือว่ากับตัดไม้ค้างขอนะครับนะ แต่ถ้าท่านอื่นอาจจะค้างขอก็ค้างขอก็ได้ครับมันไม่เกี่ยวกับความหมายนะครับเนาะไม่เกี่ยวกับ การคงทนของคันเบ็ดของเรานะครับ โอ้โหเป็นแบบนี้หรอที่เจ็บที่ขีดนะครับ ตรงนี้เมื่อเราได้ที่เขากับแหลมครับ แหลมเอาไปเสียบนะครับแต่ก็ไม่ต้องว่าเป็นขนาดกับแหลมมากนะครับเนาะนี่ครับแหลมพอสมควรนี่แหละ ขั้นตอนของผมกับที่ไรในทั้งหมดนะ นี่ก็ เสร็จแล้ว นะครับได้กี่หลังเดี๋ยวผมนับดูก่อน 2 4 6 8 10 12 14 16อ่ะ16หลังแต่ที่จริงทำเบ็ดไม่ต้องทำขี้นะครับทำสัก15หลัง ก็ได้นะครับต้องเอาออกสักอันหนึ่ง นะครับ ต่อไปผมก็จะเอา อันนี้นะครับไปเผาไฟนะครับให้มันเรียกว่าง่ายๆก็คือไล่ความร้อนให้มันออกไวกว่าเก่านะครับกว่าเดิม เดี๋ยวก็ตามบ่าวนิดมาครับ ต่อไปเฮ้ย นะครับเราทำไฟนะครับให้มันร้อนๆนะครับ เราก็จะเผา นะครับ เราเรียกว่าลมควันนะครับลมควัน นะครับเวลา เราก็เอาขี้เงี้ยมันนะครับมา แล้วก็เราก็ลนไฟอย่างนี้นะครับ ลน มัน ควันไฟก็จะไปไล่ นะครับความร้อนก็จะไปไล่น้ำที่อยู่ในไม้ไผ่ของเรานี่ออกไว้ทำให้แห้ง นะครับ ให้ทำให้คงทนขึ้นอีกนะครับ นะครับ นี่คือวิธีการ แบบเผาข่านะครับเห็นไหมในไม้ไผ่นี่จะมีน้ำ ออกมา อย่าให้ไฟมัน ลุกนะครับคือต้องให้มันมีควัน ถ้าไม่มีควันแล้วก็ ทำให้ไหม้ นะครับ เพียงว่าเขาทำขายเขาก็จะไม่ทำนะครับขั้นตอนนี้เพราะมันจะทำให้ช้า นะครับเขาก็จะไปเลย อันนี้พอเราทำอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ว่าจะ ไหม้นะครับมันก็จะ อยู่ในระดับของมันพอดีนะครับพอดี นะครับ โอ้ร้อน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 นั่นดูครับนี่เห็นไหมเหงื่อไอมันจะออก มาจากไม้ ให้ไม้แห้งเร็วขึ้น โอเคครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไป ครับ เดี๋ยวเราก็มาต่อกันนะครับที่การ ทำที่ เขาเรียกว่าทำที่เกี่ยวเบ็ดนะครับเนาะเมื่อเราได้ คันเบ็ดมาแล้วก็ลนไฟแล้วก็ทิ้งไว้ 2-3 วันให้มันแห้งดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาวัดจากนี่ลงมานี่นะครับ ประมาณ 40 เซนนะครับ เพื่อทำการใส่เขาเรียกว่าใส่สายเบ็ดนะครับ โดยที่ผมจะทำที่เกาะของเบ็ดก็คือใช้ลวดนะครับ ใช้ลวดเพราะว่าง่ายให้มันง่ายต่อการเกี่ยวเวลานั้นเบ็ดมันจะไม่ต้องติดมือ นะครับ ผมก็จะทำเป็นลวดไว้ 3 โอ้ย 4นะครับ 4เส้นแล้วก็ อีกเส้นหนึ่งนะครับจะเป็น 5อย่างนี้นะครับ โดยที่ผมจะใช้มีดปลายแหลมนะครับ แทงเข้า ใต้ข้อไม้อย่างนี้นะครับ FC นะครับแล้วก็แงะหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใช้ลวดนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็แยงเข้าแยงจากด้านหลังนะครับ เข้ามามันก็จะอยู่ในท่านี้ เห็นไหมครับ FC อยู่ในท่านี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ลวด พัน นะครับ เนี่ย นี่ครับ ก็จะออกมาแบบนี้นะครับ เพื่อง่ายต่อการเกี่ยวเบ็ด นะครับ เวลาเดี๋ยวเกี่ยวผมจะทำให้ดู เดี๋ยวเราทำไป ให้เสร็จก่อนนะครับ ถ้าท่านใดมีมีดตอกใช้มีดตอกนะครับแต่นี่ผมมีมีดปลายแหลมใช้แทนกันได้นะครับ ระวังด้วยนะครับระวังมือ จะยุบนะครับ เดี๋ยวผมจะ ครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับผมจะทำเบ็ด นะครับ15นะครับเป็นจำนวนคีกนะครับเพื่อเวลาเราไปใส่เบ็ดแล้วมันจะทำให้หมานนะครับต้องทำเป็นขี้อย่าทำคู่นะครับ ทำเบ็ดนี่คือสูตรของเผ่าข่าจริงๆนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะใช้เชือก ด้ายเอ็นนี่นะครับมัด นะครับมัดเบ็ดนะครับนี่คือเบ็ดผมซื้อเบ็ดนี้มา3 ปีแล้วครับไม่หมดนะครับผมใช้เบ็ดเบอร์6นะครับ ตรา ตาดาบนะครับ High Carbon Steel นะครับคือ แข็งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ วัดนะครับ นี่ครับเราก็ตัดมาเลยนะครับอย่างนี้ นะครับ การผูกเบ็ดนะครับเราก็จะใช้เงื่อนนะครับที่ ใช้ผูกเบ็ดนะครับ วิธีนะครับบ่าวข่าจะสอน นะครับเราทำเป็น วงอย่างนี้นะครับแล้วก็จับเข้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ชาตายปลายเชือกไปนะครับพันรอบ3 รอบนะครับ ถามว่าทำไมต้องพัน3 รอบใหญ่กว่านี้ปลามันจะไม่ค่อยกินนะครับเพราะว่า ปลาพวกนี้มันกินละเอียดแล้วก็ แยงเข้ารูเล็กๆนี่นะครับ แล้วก็ลูดใช้ฟัน ดึงนะครับ มันก็จะมีปลายออกมาหน่อยหนึ่งแล้วเราก็ใช้มีดตัดออก ครับก็เสร็จแล้วนี่ นะครับ หนึ่งคันนะครับแล้วเราก็ไปเกี่ยวไว้ที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วเราก็ใช้ เพิ่มไปอีกนะครับ เมื่อเราทำเบ็ดเสร็จแล้วเราผูกเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็จะเป็นการ มัดเบ็ดนะครับใส่คันมันนะครับ นี่ครับ นะครับนี่ที่เราทำไว้นะครับเราก็เอาเบ็ดมาเสียบ เข้าอย่างนี้นะครับ ทีนี้มาถึงตรงนี้เราก็ ทำปมไว้อยู่นะครับแล้วเราก็ม้วนเป็นวงกลมนะครับ ม้วนคล้ายๆเป็นเลข6นะครับ ทีนี้เวลาการสอดเข้านี่นะครับ เอาประมาณสัก5 เที่ยวนะครับ1 3 เที่ยวก็ได้ครับ2นะครับเอาสัก3 เที่ยว ถ้า5 เที่ยวนี่มันก็ได้ครับแต่มันต้องไล่ นะครับนี่ นะครับพอได้อย่างนี้เสร็จนะครับ เราก็ดึงนะครับดึง เห็นไหมครับ เนี่ย ดึง เอามือโดยที่เอามือจับเชือกเอ็นตรงนี้ไว้นะครับ คือการไล่เส้นให้มันตึง นะครับ ให้มันตึง เนี่ยฮะ ถ้ามันตึงมันจะไม่สวยไม่ใช่อะไรหรอกครับ มันจะไม่สวย ถ้ามันตึงแล้วมันจะสวย ถ้ามันขี่กันก็ดึงไม่ไปอีกนะครับ เราต้องทำให้ มีวิธีดึงนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะสวยครับ เดี๋ยวเราก็ผูกอีกสักรอบหนึ่งก็ได้ครับ กันไว้อีกรอบหนึ่ง นะครับ แล้วก็ หักคออีกชั้นหนึ่งนะครับ หักคอ นี่ครับ เห็นไหมครับ ออกมาสวยงามเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ อันนี้อยากตัดก็ตัด ไม่ตัดก็ได้นะครับ นี่ครับ รูปแบบก็จะออกมาแบบนี้ครับ รูปแบบของเบ็ด นะครับ อันนี้เดี๋ยวไม่สวย แก้ไขใหม่นะครับ ใหญ่เกินไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ